ว่าที่เรื่องของช่องเจ็ดนะครับเตรียมนะครับวางตัวให้สาวเปรี้ยว ทัศนียานะครับขึ้นมาแทนที่อั้มพัชราภานั้นตกลงแล้วเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านั่นเองครับ
เข้าวงการไม่เท่าไหร่ก็ดันขึ้นแท่นนางเอกประกบคู่พระเอกต้นๆของช่องแล้วล่ะค่ะสำหรับเปรี้ยว ทัศนียาที่กำลังมีละครออนแอร์ประกบปากเอ้ย ประกบคู่กับหนุ่มเวียร์ตอนนี้ ที่มีฉากเลิฟซีนให้แฟนๆเห็นแล้วต้องเขินกัน เพราะเล่นจูบจริงเล่นจริงทุกช็อต ซึ่งเจ้าตัวก็แอบเขินไม่น้อยค่ะ ส่วนประเด็นที่หลายคนบอกว่าทางต้นสังกัดดันให้เด่นเทียบเท่ากับเบอร์อย่างอั้มเจ้าตัวก็ไม่ได้ปฏิเสธ แต่มีการให้เหตุผลที่ถ่อมตัวต่อรุ่นพี่แบบนี้ค่ะ
ดีใจนะคะที่ผู้ใหญ่ให้ให้เราเล่นละครหลาย ๆ รูปแบบอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าคือยังไงก็ ไม่คิดจะแบบไม่คิดจะเทียบพี่อ้ำแน่นอน แต่คือแนวทางของเราอาจจะแบบไปในทางพี่อ้ำอะไรมากกว่าค่ะ ทั้งพี่เวียทั้งผู้กำกับเลยค่ะพี่ออสชอบแนวแบบว่าเรียวๆอะไรเงี้ยพี่เวียเขาก็พูดนะคะบอกว่าเล่นกับพี่เล่นจริงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขินไหมคะแบบต้องจูบกับพี่เวียร์ด้วยเอาจริงจัง
มีบ้าง <laughs> ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ แค่แบบจุ๊บเฉยๆอะไรไม่ดื่มไม่ดูดดื่มอย่างเวลาซีนที่เราเล่นแบบเลิฟซีนอย่างเงี้ย